เสื้อนักเรียนซักบ้างไหม
ซักแต่มันไม่ออก
ไปโดนอะไรมา
ถืกยางกรวย
ผมหนูทำไมไม่หวีมา
มันหวีไม่ได้
ทำไมหวีไม่ได้
แข้วหวีหัก
ถุงเท้าก็เหมือนกัน ทำไมถึงใส่มาข้างเดียว อีกข้างหนึ่งไปไหน
อยู่ในห้องน้ำ
อ้าว เอาไว้ทำไมห้องน้ำ
โอ้ย หนูเข้าไปขี้ หนูขี้เกียจหากระดาษทิชชู่ไม่มีก็เลยเอาถุงเท้าข้างนี้เช็ดดาก
แล้วหนูเอาไปทิ้งยัง
ยัดไว้แกห้องน้ำนั่นล่ะ
เอาไว้ทำไมที่นั่น
เอาไว้ให้ภารโรงซัก
แล้วใครเป็นภารโรงอ่ะ
เจ้านั่นล่ะ ไปซักถุงเท้าเด้อ ก็ฉันบอกแม่บ่ให้เรียนซ้ำเด้
โอ้ ครับ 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 ครับ
เชิญนั่งค่ะลูกท่าน ผอ. ค่ะ ลืมค่ะ
ครูคือกันละ ให้ดีๆ ด่าเก่งๆ เด็กน้อยนั่น ถ้าเป็นแบบนี้เตรียมเขียนใบลาได้เลย มึงสิมาเล่นกับลูกพ่อ